คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ใครคือสุดยอดนักเตะที่ทำประตูได้มากที่สุดในศึกยูโร การทำประตูในศึกยูโร ถือเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ต้องอาศัยทั้งทักษะและความมุ่งมั่นที่สูงมาก การแข่งขันนี้เป็นเวทีที่นักเตะแสดงฝีเท้า และสร้างชื่อเสียงในวงการฟุตบอล มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นักเตะที่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องในศึกยูโรนั้น นับเป็นตัวแทนของความสำเร็จในสนามฟุตบอล และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ และนอกจากการเป็นนักเตะแล้ว พวกเขามีบทบาทอะไรในวงการฟุตบอลอีกบ้าง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baanfootball กับช่วงสาระฟุตบอลที่เรานำมาฝากกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ สิบ อันดับนักเตะที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลในศึกยูโร ซึ่งแสดงถึงความสามารถ ความสม่ำเสมอ และความทุ่มเทที่พวกเขามีต่อทีมชาติ และแฟนบอลทั่วโลก ลองคอมเมนต์ทายกันมาดูครับ ว่านักเตะคนที่ทำประตูสูงที่สุดในศึกยูโรจะตรงกับที่คุณคิดไว้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันว่าพวกเขาคือใคร และบทบาทของพวกเขาในวงการฟุตบอลเป็นอย่างไร อันดับที่ สิบ เธียร์รี่ อองรี นักเตะยอดเยี่ยมจากฝรั่งเศสที่ทำได้ หก ประตูจาก สิบเอ็ด นัดในศึกยูโร โดยเฉพาะยูโรปี สองพัน ที่ฝรั่งเศสคว้าแชมป์ ในปีนั้นเขาทำประตูใน สาม นัด เริ่มต้นนัดที่เจอกับเดนมาร์ก หนึ่ง ประตู ต่อมานัดที่เจอกับสาธารณรัฐเช็ก หนึ่ง ประตู และนัดที่เจอกับโปรตุเกส หนึ่ง ประตู ส่วนในยูโร สองพันสี่ เขาได้ทำ สอง ประตู ในนัดที่เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ สุดท้ายในยูโร สองพันแปด เขาได้ทำ หนึ่ง ประตูในนัดที่เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ อองรี เป็นนักเตะที่มีความสามารถทั้งในด้านการยิงประตู และการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม เขามีบทบาทสำคัญในการนำฝรั่งเศสคว้าแชมป์ยูโร สองพัน และยังคงเป็นดาวยิงที่สำคัญในปี สองพันแปด อองรีได้สร้างความทรงจำและความประทับใจให้กับแฟนบอลทั่วโลก ความสามารถในการทำประตูและการเล่นที่น่าตื่นเต้นของเขาทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในตำนานของฟุตบอลฝรั่งเศส หลังจากเลิกเล่นฟุตบอล เธียร์รี่ อองรี ได้มีบทบาทหลายด้านในวงการฟุตบอล เขาได้ทำงานเป็นโค้ชและวิเคราะห์ฟุตบอลในสื่อต่างๆ ซึ่งแสดงถึงความรู้และความสามารถในการวิเคราะห์เกมและการฝึกสอน เขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ และผู้ที่ชื่นชอบในกีฬานี้ ก่อนจะไปรับชมนักเตะคนถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ถ้ากดแล้วไปรับชมกันต่อเลยครับ อันดับที่ เก้า โรเมลู ลูกากู กองหน้าชาวเบลเยียมที่มีความแข็งแกร่ง และความสามารถในการทำประตูที่น่าทึ่ง เขาลงเล่นในศึกยูโรทั้งหมด สิบสี่ นัด และทำได้ หก ประตู ตั้งแต่ยูโร สองพันสิบหก ในปีนั้น เขาทำ สอง ประตู ในนัดที่เจอกับไอร์แลนด์ ส่วนในยูโร สองพันยี่สิบ เขาได้ทำประตูใน สาม นัด ได้แก่นัดที่เจอกับรัสเซีย สอง ประตู รวมถึงนัดที่เจอกับฟินแลนด์ หนึ่ง ประตู และอีกนัดที่เจอกับอิตาลี หนึ่ง ประตู ลูกากูมีความสามารถในการใช้ร่างกายและความเร็ว เพื่อทำลายแนวรับของฝ่ายตรงข้าม ในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ลูกากูยังคงเป็นกำลังสำคัญในการแข่งขัน และมีส่วนในการทำประตูสำคัญที่ช่วยให้ทีมชาติเบลเยียม สามารถทำผลงานได้ดี การทำประตูของเขาทำให้ทีมมีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบลึกๆ การที่เขาสามารถทำประตูได้หลายครั้งในทัวร์นาเมนต์ระดับสูงเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงความสามารถและความมั่นใจในการเล่นฟุตบอลของเขา นอกจากผลงานในระดับทีมชาติแล้ว ลูกากูยังเป็นนักเตะที่สำคัญในระดับสโมสร โดยปัจจุบันเขาเล่นให้กับทีม เอ เอส โรม่า ในศึกเซเรียอาอิตาลี ลูกากูได้ลงเล่นในลีกหลายแมตช์สำคัญ และทำประตูให้กับทีมอย่างต่อเนื่อง ทำให้เขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่สำคัญของสโมสร อันดับที่ แปด เวย์น รูนีย์ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษ เขาลงเล่นในศึกยูโรทั้งหมด สิบ นัด และทำได้ หก ประตู ในช่วงยูโร สองพันสี่ ในปีนั้น เขาทำประตูใน สอง นัด ประกอบด้วย นัดที่เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ สอง ประตู ต่อมานัดที่เจอกับโครเอเชีย สอง ประตู ในขณะที่ยูโร สองพันสิบสอง เขาทำหนึ่งประตูในนัดที่เจอกับยูเครน สุดท้ายในยูโร สองพันสิบหก เขาทำหนึ่งประตู ในนัดที่เจอกับไอร์แลนด์ รูนี่มีความสามารถในการทำประตูจากหลากหลายตำแหน่ง และมีความเป็นผู้นำในสนาม รูนี่มีบทบาทสำคัญในการนำทีมชาติอังกฤษเข้าสู่การแข่งขันสำคัญหลายรายการ และในศึกยูโร เขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำประตู และการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม เขายังเป็นตัวอย่างให้กับนักเตะรุ่นใหม่ในทีมชาติอังกฤษ ด้วยทักษะ การเล่นที่โดดเด่นและประสบการณ์ที่มากมาย รูนี่ได้สร้างความทรงจำและความประทับใจให้กับแฟนบอลทั่วโลก ปัจจุบัน รูนี่ได้ย้ายไปเป็นผู้จัดการทีมของพลีมัธ อาไก ในแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เขามุ่งมั่นที่จะนำทีมสู่ความสำเร็จ และพัฒนานักเตะรุ่นใหม่ด้วยประสบการณ์และความรู้ที่สะสมมาจากการเล่นในระดับสูงสุดของวงการฟุตบอล อันดับที่ เจ็ด แพทริก ไคเวิร์ต เป็นกองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์ที่มีความสามารถในการทำประตูสูง เขาลงเล่นในศึกยูโรทั้งหมด เก้า นัด และทำได้ หก ประตู ย้อนกลับไปที่ยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในปีนั้น เขาได้ทำหนึ่งประตูในนัดที่เจอกับอังกฤษ ต่อมาในยูโร สองพัน เขาทำประตูใน สาม นัด โดยนัดที่เจอกับเดนมาร์กกัน หนึ่ง ประตู นัดที่ สอง เจอกับฝรั่งเศส หนึ่ง ประตู สุดท้ายในนัดที่เจอกับยูโกสลาเวียถึง สาม ประตู ไคเวิร์ต มีความสามารถในการใช้ทักษะและความเร็วในการทำประตูจากหลากหลายตำแหน่ง เขามีบทบาทสำคัญในการนำทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้าสู่การแข่งขันสำคัญหลายรายการ และในศึกยูโร เขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำประตู และการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม เขายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เขามีทักษะ การเลี้ยงลูกและการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณค่า และสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างชัดเจน ในปัจจุบัน แพทริก ไคเวิร์ต ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับครอบครัว เขามีลูกหลายคนที่ยังคงเป็นส่วนสำคัญในชีวิต และยังคงมีบทบาทในการพัฒนาฟุตบอลเยาวชน และมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆ ที่สนับสนุนการเติบโตของนักฟุตบอลรุ่นใหม่ นอกจากนี้ เขายังปรากฏตัวในสื่อและงานที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลบ่อยครั้ง อันดับที่ หก รุด ฟาน นิสเตนรอย เป็นกองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์ที่มีความสามารถในการทำประตูสูง เขาลงเล่นในศึกยูโรทั้งหมด แปด นัด และทำได้ หก ประตู ในช่วงยูโร สองพันสี่ ในปีนั้น เขาทำประตูใน สาม นัด ประกอบด้วย นัดที่เจอกับเยอรมนี หนึ่ง ประตู นัดต่อมาที่เจอกับสาธารณรัฐเช็ก หนึ่ง ประตู และอีกเกมที่เจอกับลัตเวีย สอง ประตู เมื่อถึงยูโร สองพันแปด เขาได้ทำ หนึ่ง ประตู ในนัดที่เจอกับอิตาลี และทำอีก หนึ่ง ประตู ในนัดที่เจอกับรัสเซีย เขามีความสามารถในการหาจังหวะ และตำแหน่งในการทำประตูที่ยอดเยี่ยม และมีบทบาทสำคัญในการนำทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้าสู่การแข่งขันสำคัญหลายรายการ ในศึกยูโร เขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำประตู และการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม เขายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันเขาเตรียมตัวกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในบทบาทผู้ช่วยของอีริก เทนฮาก ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นอกจากการทำงานในวงการฟุตบอลแล้ว เขาได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับครอบครัวของเขา และยังคงมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสอน หรือการให้คำปรึกษาแก่นักเตะรุ่นใหม่อีกด้วย และยังเป็นที่รู้จักในฐานะ หนึ่งในกองหน้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอล ด้วยการทำประตูอย่างมากมายทั้งในระดับสโมสร และทีมชาติเนเธอร์แลนด์ อันดับที่ ห้า อัลบาโร โมราตา กองหน้าความสามารถสูงและกัปตันทีมชาติสเปนในการแข่งขันยูโร เขาลงเล่นทั้งหมด สิบเจ็ด นัด และทำได้ เจ็ด ประตู ในยูโรปี สองพันสิบหก เขาได้ทำประตูใน สอง นัด โดยเจอกับตุรกี สอง ประตู และอีกนัดที่เจอกับโครเอเชีย หนึ่ง ประตู ส่วนในยูโร สองพันยี่สิบ เขาทำประตูใน สาม นัด ได้แก่นัดที่เจอกับโปแลนด์ หนึ่ง ประตู ต่อมานัดที่เจอกับโครเอเชีย หนึ่ง ประตู และอีกนัดที่เจอกับอิตาลี หนึ่ง ประตู สุดท้ายในยูโร สองพันยี่สิบสี่ เขาทำหนึ่งประตูในนัดที่เจอกับโครเอเชีย โมราต้าได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำ และความสามารถในการทำประตูที่น่าประทับใจ สไตล์การเล่นของโมราต้าในสนาม เต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น เขามีทักษะ การครองบอลและการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทีมชาติสเปนไว้วางใจ เขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณค่า และสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างชัดเจน นอกจากความสำเร็จในระดับทีมชาติแล้ว โมราต้ายังเป็นนักเตะที่สำคัญของสโมสรแอตเลติโกมาดริดในลาลีกาสเปน การเล่นในลีกของโมราต้าเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและความทุ่มเท เขามีทักษะในการหาโอกาสทำประตูในเกมที่ยากลำบาก เขาสามารถช่วยสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างยอดเยี่ยม โมราต้ายังเป็นที่รู้จักในเรื่องความสามารถในการเล่นเป็นทีม และการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมในสนาม ทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณค่าสูงในทั้งระดับสโมสรและทีมชาติ อันดับที่ สี่ อองตวน กรีซมันน์ กองหน้าชาวฝรั่งเศสที่มีความสามารถในการทำประตูสูง เขาลงเล่นในศึกยูโรทั้งหมด สิบเจ็ด นัด และทำได้ เจ็ด ประตู นับตั้งแต่ยูโร สองพันสิบหก ในปีนั้น เขาทำประตูใน สี่ นัด โดยเริ่มจากนัดที่เจอกับแอลเบเนีย หนึ่ง ประตู นัดที่ สอง เจอกับไอร์แลนด์ สอง ประตู รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย รวมถึงนัดที่เจอกับไอร์แลนด์ หนึ่ง ประตู รอบ แปด ทีม และอีกนัดที่เจอกับเยอรมนี สอง ประตู ขณะเดียวกันในยูโร สองพันยี่สิบ เขาได้ทำ หนึ่ง ประตู ในนัดที่เจอกับฮังการี กรีซมันน์มีความสามารถในการใช้ทักษะและความเร็วในการทำประตูจากหลากหลายตำแหน่งในยูโร สองพันยี่สิบสี่ กรีซมันน์ยังคงเป็นกำลังสำคัญในการแข่งขัน และมีส่วนในการทำประตูสำคัญ ที่ช่วยให้ทีมชาติฝรั่งเศสสามารถทำผลงานได้ดี การทำประตูของเขาทำให้ทีมมีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบลึกๆ ในการแข่งขัน กรีซมันน์เป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่น และทุ่มเทในการเล่นทุกนัด การที่เขาสามารถทำประตูได้หลายครั้งในทัวร์นาเมนต์ระดับสูงเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงความสามารถและความมั่นใจในการเล่นฟุตบอลของเขา ปัจจุบันอองตวน กรีซมันน์เล่นให้กับทีมแอตเลติโก มาดริดในลาลีกาสเปน หลังจากย้ายกลับมาจากบาร์เซโลนาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขายังคงเป็นกำลังสำคัญของทีม และมีบทบาทสำคัญในการทำประตู และสร้างสรรค์เกมให้กับแอตเลติโก มาดริด และเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่แฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมไว้วางใจในการแข่งขันทั้งในลีกและระดับยุโรป อันดับที่ สาม อลัน เชียเรอร์ กองหน้าชาวอังกฤษที่มีความสามารถในการทำประตูสูง เขาลงเล่นในศึกยูโรทั้งหมด เก้า นัด และทำได้ เจ็ด ประตู โดยนับจากยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในปีนั้น เขาทำประตูใน สี่ นัด ประกอบด้วยนัดที่เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่ง ประตู นัดที่ สอง ที่เจอกับสกอตแลนด์ หนึ่ง ประตู อีกนัดที่เจอกับเนเธอร์แลนด์ สอง ประตู และนัดที่เจอกับเยอรมนี หนึ่ง ประตู ทั้งนี้ในยูโร สองพัน เขาได้ทำประตูใน สอง นัด เริ่มต้นจากนัดที่เจอกับเยอรมนี หนึ่ง ประตู และสุดท้ายกับนัดที่เจอกับโรมาเนีย ยิงได้ หนึ่ง ประตู เชียเรอร์มีความสามารถในการใช้ร่างกายและความเร็ว เพื่อทำลายแนวรับของฝ่ายตรงข้าม ด้วยทักษะการเล่นที่โดดเด่น และประสบการณ์ที่มากมาย เชียเรอร์ได้สร้างความทรงจำและความประทับใจให้กับแฟนบอลทั่วโลก ความสามารถในการทำประตู และการเล่นที่น่าตื่นเต้นของเขา ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในตำนานของฟุตบอลอังกฤษ ปัจจุบัน อลัน เชียเรอร์ ไม่ได้เล่นฟุตบอลอาชีพแล้ว หลังจากเลิกเล่นฟุตบอลในปี สองพันหก เขาได้เปลี่ยนบทบาทมาเป็นนักวิเคราะห์และผู้บรรยายฟุตบอล เขาทำงานเป็นนักวิเคราะห์ให้กับ บี บี ซี Sport โดยเฉพาะในรายการ Match of the Day ซึ่งเป็นรายการวิเคราะห์ และสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นอกจากนี้ เขายังมีบทบาทในการวิเคราะห์และให้ความเห็นในรายการอื่นๆ และในสื่อต่างๆของ บี บี ซี เขายังเป็นที่ปรึกษาและวิทยากรในงานฟุตบอลต่างๆ และมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนากีฬาฟุตบอลในอังกฤษ อันดับที่ สอง มิเชล พลาตินี ตำนานนักเตะชาวฝรั่งเศส และเคยดำรงตำแหน่งประธานยูฟ่า เขาลงเล่นในศึกยูโรทั้งหมด ห้า นัด และทำได้ เก้า ประตู โดยเริ่มจากยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในปีนั้น เขาทำประตูใน ห้า นัด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือนัดที่เจอกับเดนมาร์ก หนึ่ง ประตู รวมถึงนัดที่เจอกับเบลเยียม สาม ประตู เช่นเดียวกับนัดที่เจอกับยูโกสลาเวีย สาม ประตู ซึ่งรวมถึงนัดที่เจอกับโปรตุเกส หนึ่ง ประตู และสุดท้ายนัดที่เจอกับสเปน หนึ่ง ประตู พลาตินี่มีความสามารถในการทำประตู และสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างยอดเยี่ยม เขามีบทบาทสำคัญในการพาทีมชาติฝรั่งเศส คว้าแชมป์ในศึกยูโร หนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ การเล่นของพลาตินี่ในสนามเต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น เขามีทักษะ การเลี้ยงลูกและการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณค่า และสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างชัดเจน ปัจจุบันมิเชล พลาตินี่ไม่ได้เล่นฟุตบอล หรือดำรงตำแหน่งใดในองค์กรฟุตบอลอีกต่อไป หลังจากที่เขาถูกแบนจากวงการฟุตบอลในปี สองพันสิบห้า เนื่องจากข้อหาทุจริต และการจัดการทางการเงินที่ไม่เหมาะสม เขาไม่ได้กลับมามีบทบาทในวงการฟุตบอลอย่างเป็นทางการ เขายังคงใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ และไม่ค่อยปรากฏตัวในที่สาธารณะบ่อยนัก อันดับที่หนึ่ง คริสเตียโน โรนัลโด นักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโปรตุเกส และเป็นนักเตะที่ทำประตูสูงสุดในศึกยูโร เขาลงเล่นในศึกยูโรทั้งหมด สามสิบ นัด และทำได้ สิบสี่ ประตู ตั้งแต่ช่วงยูโร สองพันสี่ ในปีนั้น เขาทำประตูใน สอง นัด โดยเริ่มจากนัดที่เจอกับกรีซ หนึ่ง ประตู นัดที่สองที่เจอกับเนเธอร์แลนด์ หนึ่ง ประตู ในขณะที่ในยูโร สองพันแปด เขาได้ทำ หนึ่ง ประตู ในนัดที่เจอกับสาธารณรัฐเช็ก นอกจากนี้ในยูโร สองพันสิบสอง เขาได้ทำประตูใน สอง นัด โดยมีนัดที่เจอกับเนเธอร์แลนด์ สอง ประตู รวมถึงนัดที่เจอกับสาธารณรัฐเช็ก หนึ่ง ประตู นอกจากนี้ในยูโร สองพันสิบหก เขาได้ทำประตูใน สอง นัด โดยมีนัดที่เจอกับฮังการี สอง ประตู กับนัดที่เจอกับเวลส์ หนึ่ง ประตู ในทางตรงกันข้ามในยูโร สองพันยี่สิบ เขาได้ทำประตูใน สาม นัด ได้แก่นัดที่เจอกับฮังการี สอง ประตู และนัดที่เจอกับเยอรมนี หนึ่ง ประตู รวมไปถึงนัดที่เจอกับฝรั่งเศส สอง ประตู โรนัลโดมีความสามารถในการทำประตูจากหลากหลายตำแหน่ง และเป็นผู้นำทีมในหลายทัวร์นาเมนต์ ในยูโร สองพันยี่สิบสี่ เขายังคงเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติโปรตุเกส และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ ทั้งในประเทศและทั่วโลก ด้วยทักษะการเล่นที่โดดเด่นของเขา ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในตำนานของฟุตบอลโลก ณ ตอนนี้ คริสเตียโน โรนัลโด เล่นให้กับทีมอัลนัสเซอร์ในลีกซาอุดีอาระเบีย หลังจากที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบสอง เขายังคงแสดงความสามารถในการทำประตู และมีบทบาทสำคัญในการช่วยทีมอัลนัสเซอร์ในการแข่งขัน ทั้งในลีกภายในประเทศ และการแข่งขันระดับเอเชีย โรนัลโดยังคงเป็นนักเตะที่มีอิทธิพล และได้รับความชื่นชมอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงแต่จากแฟนบอลในซาอุดีอาระเบียเท่านั้น แต่ยังจากแฟนบอลทั่วโลกอีกด้วย นี่คือ สิบ นักเตะที่ทำประตูสูงสุดในศึกยูโร ด้วยการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง พวกเขาไม่เพียงแค่ทำประตูสำคัญ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ในวงการฟุตบอล ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเนื้อหาที่น่าสนใจอีกมากมายครับ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ